เกี่ยวกับเรื่องของ สำรวจพวกภูมิอากาศภูมิประเทศอะไรแนวๆนี้และเรื่องภัยธรรมชาติอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะคราวที่แล้วที่ปล่อยไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสไฟเกินในระบบจุดจรวดนะครับพี่ตะเขาเลยยกเลิกการปล่อยครับพี่
เออที่ เออ อ๋อ ยกเลิกการปล่อยตั้งแต่เช้าวันเสาร์ไง ทีแรกอะจะปล่อยตอนเช้าวันเสาร์ก็เลื่อนมาใช่ไหม มีกระแสไฟเกินในระบบ แต่ตอนนี้น่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ Theos สอง เป็นดาวเทียมวงโคจรต่ำค่ะ โดยจะโคจรอยู่ในอวกาศด้วยความสูงเพียง หกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเหนือพื้นโลก และจัดว่าเป็นดาวเทียมสำรวจโลกระดับรายละเอียดสูงมาก ดวงแรกของประเทศไทย มีความละเอียดของภาพที่ถ่ายได้ในระดับ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร คือถ้าถ่ายลงมาจากดาวเทียม Theos สอง นี่นะ จะเห็นคนเดินถนนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ตะ
เป็นดาวเทียมที่ใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และยังเป็นดาวเทียมที่เกิดจากความร่วมมือ พัฒนาวิจัยระหว่างไทยและฝรั่งเศส ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือ จิสด้า ค่ะนะคะ วันนี้เขาจะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ทางช่อง YouTube ของ จิสด้า ด้วย คือเลิกอะเลิกเวลาเปิดนี้น่าจะเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะนะคะ ดาวเทียม Theos สอง เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะ ก็บอกว่าคนไทยภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจะส่งดาวเทียมที่สามารถบันทึกภาพที่มีความละเอียดระดับสูงมาก ขึ้นสู่อวกาศเพื่อนำมาสนับสนุนการพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดย Theos นี้จะปฏิบัติภารกิจด้านการติดตามและสำรวจสถานการณ์เชิงพื้นที่ ด้วยความสามารถในการถ่ายภาพที่ทันสมัยมาก ทั้งการจัดทำแผนที่ การจัดการเกษตร การจัดการน้ำแบบองค์รวม การจัดการภัยแล้งด้วย การจัดการภัยน้ำท่วม การจัดการภัยธรรมชาติทุกรูปแบบ การจัดการเมืองและทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะการวางแผนเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจ ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่ระดับตำบล ระดับอำเภอ แล้วก็ครอบคลุมทั้งจังหวัดด้วยค่ะ แล้วก็จะยกระดับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศ สู่การเป็นประเทศที่ดำเนินธุรกิจอวกาศใหม่ หรือเศรษฐกิจอวกาศใหม่ หรือ New Space Economy และยังจะเกิดประโยชน์โดยตรงต่อประชาชนอีกด้วย นี่เป็นข่าวที่เขาบอกมานะคะ ดาวเทียม Theos สอง จะทำให้ประเทศมีภาพถ่ายรายละเอียดสูงมาก ในทุกพื้นที่ทันเวลา มีความถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้การวางแผนบริหารจัดการพื้นที่ที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน่วยงานต่างๆสามารถเชื่อมโยงข้อมูล เอาไปใช้ได้ทันที ในขณะเดียวกันนะ ก็ยังจะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้เข้าถึงข้อมูล และประยุกต์ใช้ข้อมูลที่นำไปสู่การปฏิบัติจริง หรือการบริการเชิงพาณิชย์ได้ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ มันมีคุณสมบัติเบื้องต้นนะ ตามรายงานข่าวนี้นะ เดี๋ยวดิฉันอ่านนะ คุณ คุณปุ๊พี่ใหญ่คุณแจ็คฟังและช่วยดิฉันอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นของดาวเทียม Theos สอง นี้นะคะ เขาบอกว่าวงโคจรแบบสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ค่ะ Sun Synchronous Orbit วงโคจรสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ มันแปลว่ายังไง หมุนไป หมุนไปแนวเดียวกับดวงอาทิตย์เหรอ คุณ คุณปุ๊ วงโคจรสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ และโคจรในระดับความสูง หกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร รอบการโคจร ยี่สิบหก วัน คุณปุ๊ รอบการโคจรยี่สิบหก
เอ๊ะ
วัน
เอ๊ะอีกทีนะพี่ตัวนี้มันตัวอะไรนะเป็นเป็นเป็นเอ่อ satellite เหรอพี่
เป็นเอ่อ
เป็นเป็นดาวเทียม
ดาวเทียมครับใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นดาวเทียมค่ะ ใช่ค่ะ
โห
ค่ะ
เป็นดาวเทียมฮะ
ค่อนข้างจะสูงนะ
จริงๆเขามีชื่อไทยนะคุณนศเออคุณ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 ตะ
ค่ะ
ชื่อไทยเขาเรียกไทยโชติฮะ
อ๋อ ไทยโชติโชติช่วง
อืม
ครับไทยโชติ
ชัชวาลอย่างนี้เนาะ
ครับหรือหรือชื่อเอ่อทั่วไปก็คือ Theos นั่นเองนะครับ เป็น
อืม ค่ะ
ดาวเทียมสำรวจข้อมูลระยะไกลนะครับ เพื่อใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของไทยกับฝรั่งเศสนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกนอกจากจะเป็นดาวเทียมที่รายละเอียดสูง
ครับใช่ครับ
สามารถถ่ายได้ชัด คนเดินถนนก็เห็นแล้วนะ ยังเข้าถึงพื้นที่ได้ทั่วโลกด้วยนะ ความละเอียดภาพ
ครับ
ห้าสิบ เซนติเมตร สามารถผลิตภาพสีรายละเอียดสูง ห้าสิบ เซนติเมตร หรือเขาเรียกว่า pan sharpening ค่ะ ระยะเวลาถ่ายภาพซ้ำที่เดิมใน สี่ วัน ที่มุมเอียง สี่สิบห้า องศา ความกว้างการถ่ายภาพ สิบจุดสาม กิโลเมตร สามารถถ่ายภาพและส่งข้อมูลลงมาที่สถานีภาคพื้นดินได้ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรต่อวัน มีหน่วยความจำ
อืม
หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ น้ำหนักของดาวเทียมนะ ใครอยากรู้ว่าหนักแค่ไหนเนี่ย ภาพ ภาพที่เราให้ดูตอนนี้นะ น้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ โอ้ ก็ไม่หนักมากนะ หนัก สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม อายุการใช้งานขั้นต่ำ สิบ ปีค่ะ สิบ ปีเลยนะคะ โดยพอเราปล่อยวันนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นไปตามแผนไม่มีอะไรเนี่ย ก็จะ เอ่อ เป็น เอ่อ การปล่อยโดยจรวดนำส่ง เวก้า วี อี จี เอ ค่ะ
ของฝรั่งเศสครับผม
อืม ใช่ ใช่ ก็คือเขาไม่ได้ปล่อยที่ประเทศไทยนะ เขาปล่อยที่ฐานนำส่ง เกียวนา เอ่อ เกียวนา สเปซเซ็นเตอร์ ใช่ไหม ที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะ รัฐเฟรนช์เกียวนา ทวีปอเมริกาใต้ค่ะ โอ้ อันนี้ถือว่ามูลค่าโครงการของ Theos สอง เนี่ย เจ็ดจุดแปด พันล้านบาท เจ็ดจุดแปด พันล้านบาทค่ะ โอ้ อันนี้เป็นเรื่องดีๆนะที่เราเล่าก่อนวันนี้ค่ะ อ่ะ และนี่เป็นภาพของรัฐมนตรีกระทรวงอวนะ ก็ไปร่วมการปล่อยด้วยค่ะ มีการปล่อยภาพมาค่ะ สวัสดีคุณหนึ่งคงศักดิ์ วันนี้เนี่ยมันมีเรื่องหนักๆเยอะนะ
สวัสดีครับ ท่านครับ
มีเรื่องหนักๆเยอะก็เลยปล่อยด้วยเอ่อปล่อยข่าวด้วยเรื่องดีๆก่อนค่ะ เรื่องการปล่อยดาวเทียม Theos ค่ะ อืม
ตอนนี้ถ้าจะคุยเรื่อง
ค่ะ
ครับเป็น
อิสราเอลเนี่ยพี่พี่ตา
หน้า ต้อง
ต้องคุยกับพี่หนึ่งอ่ะพี่
ดี อะไร
ค่ะ
พี่พี่แจ็คใจเย็นเดี๋ยวอะไรนะครับ พี่แจ็ค
เอ่อพี่แจ็คบอกว่าถ้าจะคุยเรื่องอิสราเอลต้องคุยกับพี่หนึ่งค่ะ
ครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันไปตามน้ำก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวดีไปก็ค่อยเสริมกันแล้วกันครับ
อ่า
จริงจริงๆ Theos เนี่ยมันเป็น
คุณ ครับ
Theos สองนะคุณตะ
ค่ะ
Theos สองนะเพราะว่า T Theos Theos หนึ่งเนี่ยไอ้ไทยโชตเนี่ยมันถูกปล่อยไปตั้งแต่นู้นนานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี จำได้ว่าปีห้าสี่แล้วผมไม่แน่ใจห้าหนึ่งหรือห้าสี่ประมาณนั้นปีปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนั้น ถูกปล่อยโดยโดย จาก รัสเซียนะครับจากรัสเซียก็ มีคุณสมบัติเหมือนกันฮะก็คือ เป็นดาวเทียมที่ใช้สำหรับ ในการ ตรวจสอบพื้นที่นะครับ ถ่ายรูปพื้นที่เน้นเรื่องของการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยในในสมัยนั้น แต่ว่าข้อดีก็คืออย่างที่บอกฮะบ้านเราเนี่ย <coughs> นอกนอกจากไอ้ดาวเทียมที่เราที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งมีมากเท่าไหร่เนี่ยความแม่นยำในเรื่องของการคำนวณ ภาคพื้นดินเนี่ยจะแม่นยำมากขึ้น จะสังเกตเห็นว่าสมัยยุคแรกๆนะครับสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเราใช้ จี พี เอส ใช่ไหม แล้วก็พากันหลง เข้าไปในซอยตกสะพานตกคลองกัน นะครับเดี๋ยวนี้ความแม่นยำมากขึ้นเพราะว่ามัน มันเป็น Machine Learning อย่างหนึ่งเพราะว่า สมมุติถ้าเราถ้าเรา มีดาวเทียมเยอะๆนะครับการ การทำ เวกเตอร์การคำนวณหาจุด จุดสัมผัสบนพื้นโลกเนี่ยจะมีความแม่นยำมากขึ้นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ เอ่อเรื่องของเอ่อ การคำนวณ เรื่อง เรื่องการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทั้งเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยมันดีหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการคำนวณเรื่องของการจัดการพื้นที่ต่างๆนะครับ อย่างที่บอกว่ามันมีเขตพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ขนาดนี้ หลายๆท่านคงทราบดีว่า ประเทศไทยมี มีเขตพื้นที่ที่ที่ทับซ้อนอยู่เยอะเลยนะครับว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นป่า ป่า ชายเลนนะครับเป็นป่าธรรมดานะครับป่าสงวน นะครับมีการบุกรุกป่าสงวนเรื่องต่างมีการชี้เป้านะครับ <coughs> หลายท่านคงไม่ทราบว่าบางอำเภอเนี่ยยังเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่มีโฉนดเป็นต้น อันดาวเทียมเหล่านี้จะเข้ามาช่วยการกำหนดพื้นที่แบ่งดินแดนให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับครับผม ครับ